เฮ้ย เหมาเลยไหมครับ เหมาไหม เฮ้ย กล้องเลี้ยงนะ โอ้บิดขี้เกียจแล้ว
โอเค ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ นะ ต้องบอกกันนะว่าทริปนี้ นะครับ but first of all, first place we will go to ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ นะ ต้องบอกกันนะว่าทริปนี้นะครับทุกท่านใครที่อยากจะแวะ first place we will go to the restaurant นะครับ like a cafe.
สวัสดีครั
สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยฮะ เอาวางกระเป๋าก่อนเดี๋ยวทักทายตรงนี้ด้านหน้าได้เลยครับได้เลย
อ๋อตรงนี้เหรอฮะ
เอาวางกระเป๋าก่อนนะ โอ้โหน่ารักมากทั้งสองท่านเชิญฮะเชิญฮะ มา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 
ฮัลโหลโอ้มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ทักทายทักทายนี่วันนี้มีทั้งชาวไทยชาวจีนเสร็จแล้วก็มาจากญี่ปุ่นด้วยรวมสิงคโปร์ด้วย
อุ้ย โอ้โห
นะฮะวันนี้มาหลากหลายที่เชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับโทมัสนะครับ สวัสดีครับก้องครับ
เย้
เย้ เอายังไม่ได้แนะนำตัวแบบภาษาอื่นเลย
เอาซะหน่อยซะหน่อยอ่ะเชิญ
อ่ะพี่ป๊อปปี้เริ่มก่อน
你好你好我叫ป๊อปปี้ รู้แค่นี้แหละอ่ะต่อฮะ และ我爱你ครับ แหมเรียนมาเท่านี้จริงๆนะอ่ะเชิญครับ
กล้องเหรอ
ครับ
你好，我叫周振勇。
นี่มีชื่อจีนด้วย
And hello, my name is Gong Jiro.
เออก้องจิโร่นะครับเชิญครับ
大家好，我是周金凯โทมัสนะครับสวัสดีครับอุ้ย Hello, my name is Thomas.
นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ารักไหมน่ารักไหม 可爱吗ใช่ไหม可爱可爱อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจริงหรือเปล่าครับน้องก้อง
เออน่าจะจริงนะครับผม
จริงเหรอฮะน่าจะจริงใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนี้ได้บอกแฟนๆหรือยังครับให้เขาแบบ ทาลิปจะได้มีความสุขเดินทางทริปหัวหินอย่างเต็มที่
ใช่ครับก็วันนี้ทาลิปนะครับ ใช่ครับก็คือวันนี้ถ้าทุกคนแบบไม่ทาลิปเนี่ยก็ทุกคนอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เพราะว่าแบบว่าปากไม่แดงไม่มีแรงเดินครับผม
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนั่นเองนะ
你好，我叫周俊勇。
นี่มีชื่อจีนด้วย
And hello, my name is Gong Jiro.
ก้องจิโร่นะครับเชิญครับ
大家好，我是周金凯โทมัสนะครับสวัสดีครับ Hello, my name is Thomas.
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ใช้เวลาหลายชั่วโมงด้วยกันก็แน่นอนสนิทกันแน่นอนครับ
โอ้
你好，我叫周俊勇。
นี่มีชื่อจีนด้วย
And hello, my name is Gong Jiro.
ก้องจิโร่นะครับเชิญครับ
大家好，我是周金凯โทมัสนะครับสวัสดีครับ Hello, my name is Thomas.
นี่เห็นไหมเห็นไหม ครับ
你好，我叫周俊勇。
นี่มีชื่อจีนด้วย
And hello, my name is Gong Jiro.
ก้องจิโร่นะครับเชิญครับ
大家好，我是周金凯โทมัสนะครับสวัสดีครับ Hello, my name is Thomas.
นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ารักไหมน่ารักไหม 可爱吗ใช่ไหม可爱นี่
สวัสดีครับ
ทริปนี้นะครับต้องบอกว่าการเดินทาง
เพลงเพราะมากเลยค่ะ นักร้องก็หล่อนะคะ
ขอบคุณครับ
ตักให้ตัวเองกับตักให้น้อง เริ่มเลย
คืนนี้ อร่อย ไหนอ๋อเนี่ย ไหวจีนไม่พูด จีนไม่พูดเลย อะไรไม่เอาเลยอะ ไม่เอาเลยจริงๆไม่เอาเลย
หรือว่า ต้มยำกบ
เฮ้ย
โทษนะครับ
จะได้เห็นไหมนะ
ถ่ายแล้วลงให้ดูบ้างนะไม่เก็บไว้ดูคนเดียวนะ
เฮ้ยคือพี่โทรถ่ายมา3 อันแล้วก็ยังไม่เห็นรูป
ยังไม่ได้หรอ
ซื้อกระเป๋ากอล์ฟเลย กระเป๋ากอล์ฟได้ไหม
ผมไม่ซื้อไม่ซื้อ ถือเล่น สวย ถือเล่น
อะไรนะ
ไม่ถือเล่นจริง
นี่ และลูกเจี๊ยบของเขา ลูกเจี๊ยบ ไหนดูน้องหน่อยสิ
นี่
สวัสดีครับ
อย่าจิกฉันนะ
ไปเล่นกับน้องด้านในได้นะคะในกรงได้ทั้งหมด
เป็ดเหรอคะ
มีเป็ดมี
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องอย่าหนี
นี่รับงานภาษาจีนแล้วต่อไปนี้
ใช่ก็เดี๋ยว
มาเดี๋ยวเราเว้นตำแหน่งเบอร์1เบอร์2ไว้นะครับมาหมายเลข3 number 3 number 4
4ค่ะ
number 3
กระโดดเลยเหรอพี่ไปพี่ก้องเหยียบลงทิ้งน้ำหนักไว้ที่ข้าง ซ้าย แล้วก็เหยียบขาออกไปเหมือนมอเตอร์ไซค์
รับลูก
โอ้ย
ปวดตูด
โอเคครับท่านครับ
คือพี่โทไม่คิดจะถ่ายแฟนคลับเลยเหรอ ฝั่งนู้นอะ ถ่ายอยู่แล้ว น่ารัก
นะครับ
เอวเท่าไหร่แล้วเนี่ย
82
โอ้ย
ไม่ไหวอิ่มเกิน
อร่อยมาก
เห็นแล้วครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อย ยิ้มหวานเหมือนเดิม
โอเค ดังนั้น1 นาที พร้อมไหมทีมน้องโทมัส
Want you to name it, I do. Want you to make it yours. It's like supernatural.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วทำไมเอากล้องอยู่วะ เอาป่ะโทมัสไม่เกิน30 วิน่าจะเหนื่อยแล้ว โอ้โหใช้แรงเยอะกินด้วย อ่ะ เดี๋ยวนี้ เอานะเอานะเอาไปไปอ่ะพอให้พักก่อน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  กล้องสบายมาก